พี่แดงพร้อมกับการกินปะ
สหรัฐ
ไม่พอกูไม่พอ
ผมกินผมกินส้มตำแค่สองเม็ดเองทุกคน
ผมก็สองเม็ดเหมือนกัน
พริกเหรอครับ เซ็นเซอร์เลยเมื่อกี้ต้องเซ็นเซอร์เลย
เออคำเดียวคนละคำ
ไป เปิดเลย
แห้งคนละค
คำเลยเหรอ
ำไม่มีนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เผ็ดไปเนี่ยทำไมไวยัง
ไอ้โคตรจะปั่น กินนิ้วตัวเองเฉย
โคตรเหี้ยเลยสัส เนี่ยคำแรก
เยโด
คำแรกไม่เป็นไรกินไปสักพัก
นิ่งเงี้ย
เฮ้ยมีคนบอกอร่อยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 รีบกินน้ำอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่เลเวลอะไร
รีบกินน้ำไปไหนแล้วใจเย็นใจเย็นเฮ้ยไม่ขนาดนั้นหรอเฮ้ยไม่ขนาดนั้นหรอ
ไอ้เหี้ย
จานแทนก่อนแล้วจานแทนก่อนแล้ว
ต้อง
จัดดีพี่แทน
เอาไม่เยอะนะนิดเดียว
เออนิดเดียวพอ
ถ้ากินแค่นี้จะรู้จะรู้เรื่องปะวะ
เฮ้ยได้อยู่
ม้วนม้วนม้วน
เออม้วน
เดี๋ยวจะรู้เรื่องเกินไป
เฮ้ยรองเท้าหนู
อุ้ย อะไรครับเนี่ย
กลับยังไง กลับไงครับเนี่ย
ซื้อใหม่สิครับ
มาซ้อมให้
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
แค่นี้แค่นี้มันจะรู้สึกปะวะ
เฮ้ยแทนเยอะกว่านี้หน่อยนึงเปล่า
เชี่ยกูว่านี้เยอะไป
เฮ้ยได้อยู่พี่แทน
เนี่ยนะ
เออ เป็นไงรสชาติ
รสชาติอ่ะ
มันเป็นไงตอนแรกอะหวานปะ
มันกินได้รสชาติอ่ะรสชาติมันกลาง
แต่เผ็ดใช่ไหม
เป็นไงบ้างพี่นะ
ๆอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งดิ
อาการออกยัง
เฮ้ยมันก็ทนได้อยู่นะพอได้อยู่มันน่าน
พี่กิ น้อยอ่ะ
มันน่าจะสะสมนะ
ไม่พี่แทนพี่แทนต้องกินเยอะๆแล้วหยุดกินเว้ยพอหยุดกินปุ๊บมันจะเผ็ดเลย
กูว่า เออ
ถ้ากินต่อเนื่องมันจะแบบทนได้
ดีปะ
เอาว่ะ
อุ้ยเยอะเหมือนกันนะ
มาเอาแล้วอ่ะ โอ้เอาเรื่องนะเนี่ย เป็นไรอ่ะเราเป็นไร
ไม่ออกเลยอ่ะไอ้สัตว์
เราเป็นไรอ่ะ
มันติดลิ้นอยู่
เออติดลิ้น
ติดลิ้น
พี่แทนเป็นไงอาการตอนนี้
มันแสบติดลิ้นเลยตอนนี้
แสบติดลิ้นเลย
เออมันจะแบบ
มันเหมือนมาม่าเกาหลีปะ
เผ็ดติด
โอ้โห ใหญ่
เออ
พี่แทนกินเท่านี้
จริงมีน้ำมาปะ
แพ็คนึงอ่ะ
แม่งซื้อมาเป็นแพ็ค
มันแบบร้อนอ่ะ
สู้แกงไตปลาได้ปะ
แกงไงปลาเผ็ดเหรอวะ
มันเผ็ดแบบ อันนี้มันแบบกระจายแล้วไม่ได้เผ็ดไม่ไม่ไม่นี่มากนะ
มันต้องกินคำใหญ่กว่านี้
ต้องกินแบบ
คำใหญ่ๆ
ใหญ่ยังวะ
เออเอาเลย
เผ็ดนะ
ติดลิ้น
แค่คิดก็แสบท้อง
ไอ้ฟ้ามา
เออแล้วมึงไหนของท้องเสีย
เออลืมมาเรียบร้อยแล้วกู
เนี่ยวันนี้เข้าห้องน้ำแน่
บันเทิงกับการขี้แน่มึง
ฟ้า
นี่
ก็อร่อยนะ
บาท
เหมือนกะเพราไงไม่รู้อ่ะ
พอแล้วแค่นี้นะ
น้อยไป
แค่นี้ก่อน
อ๋อมันไอ้นี่มันจิ้มได้
อร่อยเริ่มอร่อยแล้ว
ทำไมทุกคนดูไม่เหมือนเผ็ดเลย
มันคำเดียว
เออมันคำเดียวพี่
บอกกันว่ากินเผ็ดไม่ได้นะเว้ย
เป็นไง นิ่ง นิ่งเลย
ไอ้เหี้ยเผ็ดมันไงเนี่ย ไม่เผ็ดแต่มันก็ยังทนได้อยู่ปะวะ
เออ ก็บอกแล้ว
หรือว่ามันต้องรอพักหนึ่งก่อนนะ
มันมันแค่คำเดียวอ่ะ มันน่าจะต้องกินแบบทั้งถ้วยอ่ะ ถึงจะรู้
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
อันนี้แค่คำเดียวนะครับ
เออ
เฮ้ยให้พี่จีก่อน
เนี่ยคำสองแบบเลย
มาม่าเผ็ดที่สุดในโลกพี่
เฮ้ยพี่กินเผ็ดไม่ได้
เฮ้ยผมก็กินไม่ได้เหมือนกัน
จริงกูบอกเลย
ดูเส้น
เฮ้ยคำเดียวได้อยู่ พี่จีกินเผ็ดปะ
กินนะ
เหี้ยสีมันไม่น่า
เส้นมันดำพี่
สีไม่น่าอภิรมเลย
สีไม่น่าเอาเข้าปาก
แต่ถ้าหมดถ้าหมดกล่องอะตายกูบอกเลย ดูแล้วเหงื่อออกหมดแล้วเนี่ย
นี่มีคำมั้ย
ไม่ไหวแล้ว อย่าไปหากินนะทุกคนแค่คำเดียวก็ไม่ไหวแล้ว
สบายคุณกินเผ็ด
นิดเดียวเอง
ส่งผลอะไรไม่ได้ ลงไปวิ่งไปกินน้ำ
ไม่เผ็ด
นี่ไม่เผ็ด
อร่อยชอบชอบ
เอาเป็นว่าโฟกฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อย
ทนได้ทนได้นะไม่มีบทพูดไปก่อน
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นหรอเฮ้ยไม่ขนาดนั้นหรอ
ไปคนอื่นก่อน
อย่าไปหากินนะครับทุกคนเผ็ดมาก คือถ้ากินคือถ้ากินกล่องนึงอะผมว่ามีตายเว้ยแต่นี่กินคำเดียวก็ไม่ไหวแล้วถามพี่แทนดีกว่าเผ็ดมากวะ
มันก็เผ็ดอยู่ มันติดลิ้นอ่ะ
เออ
เออ มันติดแบบ
ติดคอเลยนะ
ใช่ น้ำอยู่ไหนวะ
เฮ้ยจบคลิปไหมนะอย่าลืมฝากกด sub
อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง
JPSNAP
JP ช่อง จะพูดว่าช่องชัยโสโลไม่ได้ ช่อง JPSNAP กด sub ด้วย กี่ sub แล้วตอนนี้
พันยี่สิบ
พันยี่สิบ
สัก
กดให้ถึงสองพันเลย
อืม
กดไลค์กดไลค์คลิปนี้สักห้าร้อย
สิบคนยังไม่ถึงเลย
เอ้ยสิบเอายี่สิบก็ได้
เออยี่สิบมาบ๊ายบายครับทุกคนโป๊ก
โอ๊กบ๊ายบายหน่อย
<laughs>